ปัจจัยช่างคุยกันเลยครับปัจจัยช่าง
อัพได้เลย อัพเลย
เบิกฟ้าเตรียมขยับ
พี่น้องครับมาเบิ่งบั้งไฟขามบ้านครับทั้งคุณเป็นบ้านหยังอ่ะ หนองย่างนะครับโอ้กำลัง
โอ้
เอากำลังเขาข้อ
ลูกพี่สอเจริญสุขที่เราบนคือบันย่างไง
นี่ครับขามบ้านครับโมโหห่างจากกิโลนะฮะ
พอเจมีที่จุดเลย
ว้าวดีว้าวดี
นี่ฮะ
กล้องขึ้นแน่นอน
ติดเรียบร้อย
โอ้ย
ครับคุยกันครับสอสิริพร เอ16ขยับเข้ามาเลยครับ
สู้อีกแล้วแต่พออยากสู้
โอ้ยเห็นเป็นบางเลยแต่ไม่ไก่
สู้ขามหมู่บ้าน อีสานโปรดักชั่นเอาหางเสียบ
หางเสียบ
แม่น
หางเสียบพี่นี่ตัวนี้
คุยกันได้คุยกันได้
หางเสียบ
หางเสียบเลยโอ้ย
บางก้อน
เอาหางกวน
บางว่าหันนั่นก้อนหน้านี้พูดผมว่า400กว่าหมดละผมก็สู้เรียนอยู่
โอ้ยเอาหาง
เรียบร้อยเสียบ
หางเสียบ รถไหลได้คนนี้เนี่ย
บางก้อนนี่ที่เป็นเอียงโมโหแล้วแต่ผมว่า400กว่าโดนแห้ง
โอ้ยตัวนี้หาง
เงินทางออกแล้ว
แม่น
80 10 วิ
คอแฟบ
น้ำตัวนี่แม่นเบิดเลยบ่
80 10 วิ
ครับ
เชิญ
แต่กล้องกูหน่อย
เสร็จแล้วทั้งนั้นไปจะได้นั่นจอยพ่อแล้วไป
ยัง
ยัง
ครับผมเขาไม่เอา
ครับ
เดี๋ยวกดไล่ให้
ครับ
เพราะคนตัวเขาไปตะตีแกล้งผู้ใดมากวนเนี่ยนี่ ผู้ใดมากวนตีได้เลยนี่
ไปต่อขนมครับ โอ้ยเป็นตาเสียดายพี่น้องขึ้นมางาม หางเสียบครับ
หยุดก่อนนะ
บอกว่าเอาเลยเนาะ นี่ครับเบิ่งบั้งไฟขามบ้านก็เห็นครับ
ช่วงเวลา6 โมง หมู่ของบ้านใด เอ้ของบังใดของผู้ใดจุด บ้านน้องขาม
เสียดายตัวว่ามันถึงตอนนั้นเนาะ400กว่าละตอนนั้นโดนแห้ง โอ้ ลงถึงหน้าผู้ใดเนาะนี่ขุดจนเมื่อยนี่
เสียบจึ๊กหมดพี่น้อง
เออ
เวลา
โมโห
<laughs> หยุดเลยเดี๋ยวนี้
วิทยุไปถามกันยังค่อย
เรียบร้อยแล้ว
ฮะ
เสื้อหมวกดำหมวกลาย
เอาพี่น้องเบิ่งบ้านนั้นแล้วก็มาเบิ่งบังนี้ นะครับอ้วนเขา ฟัง
โอน
โอเคครับ